ครับวันนี้ก็จะมาทดลอง ขยายไรแดงนะครับ เราจะใช้อาหารที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ใช้ใช้ที่ผสมน้ำไว้แล้วนะครับ อันนี้ผม แก้วนี้ตัดไว้แล้วนะครับสิบช้อนนะครับ ตวงไว้แล้วสิบช้อนนะครับ น้ำห้าสิบลิตรนะครับ อาหารเท่ากับสิบกรัมนะครับเท่ากับอาหารสิบกรัมนะครับ ช้อนละหนึ่งกรัมอันนี้ผม ตวงไว้แล้วนะครับสิบช้อนนะฮะ สิบช้อน เป็นอาหารที่เราผสมไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับเพื่อสะดวกในการใช้นะครับก่อนใช้ก็เขย่าให้เข้ากันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไรแดง ที่จะปล่อยนะครับ หนึ่งช้อนแกงนะครับเราก็จะปล่อยไรแดงหนึ่งช้อนแกงนี่ฮะ ใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตามดูอีกทีนึงนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาให้อาหารอีกนะครับ โอเคครับ ครับวันนี้ก็จะมา เป็นวันที่สองนะครับของการขยายก็จะมาให้อาหารนะครับ ไรแดงหนึ่งช้อนแกงครับน้ำห้าสิบลิตรนะครับ อาหารที่ให้นะครับก็สิบช้อนนะครับแต่ผมได้ตวงไว้แล้วนะครับสิบช้อนก็ ใช้ขวดน้ำตัดประมาณนี้นะครับสิบช้อนนะครับต่อวันนะครับเราให้วันละ สิบช้อนก็คือ สิบกรัมนั่นเองนะครับหนึ่งช้อนแกงเท่ากับ หนึ่งกรัมนะครับที่เราละลายมานะครับนี่ฮะ เทลงไปได้เลยนะครับ นี่คืออาหารสิบกรัมนะครับ ละลายลงไปได้เลยนะครับ ไรแดงหนึ่งช้อนแกงต่อน้ำ ห้าสิบลิตรนะครับอาหารวันละสิบกรัมนะครับ ผมก็จะถ่ายทำให้ดูตอนไรแดงให้ดูตอนอายุสี่วันเลยนะครับเราจะให้วันละ สิบกรัมสิบกรัมอย่างนี้นะครับ พอสี่วันเขาแตกตัวเยอะแล้วผมก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะครับ เราจะ ครับวันนี้ก็จะมาให้อาหารนะครับไรแดงที่ขยายไว้นะครับวันนี้อายุสามวันนะครับ ไรแดงก็แตกตัวดีมากเลยนะครับไรแดงแตกตัวดีมากเลย นะครับ ก็จะ มาสาธิตวิธีให้อาหารนะครับผมก็จะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไรแดงผมพอครบสี่วันผมก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะครับว่าเขาแตกตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ น้ำห้าสิบลิตรก็ สิบช้อนแกงนะครับอันนี้ผมตวงมาไว้แล้วนะครับสิบช้อนแกงนะครับก็คือสิบกรัมนั่นเองนะครับ เราก็ละลายลงไปเลยนะครับนะฮะ น้ำห้าสิบลิตรนะครับ อาหารที่ละลายแล้วเราใส่ไป นะฮะสิบช้อนแกงนะครับ สิบช้อนแกง ให้วันละสิบกรัมนะครับเท่านี้เองนะครับเดี๋ยว สี่วันผมจะมาถ่ายทำให้ดูวันนี้วันที่สามแล้วนะครับวันที่สามแล้วเดี๋ยวสี่วันจะมาถ่ายทำให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับวันที่สี่ผมจะมาถ่ายทำตัวไรแดงให้ดูนะครับว่าเขาแตกตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับวันนี้ไรแดงที่ขยาย ก็ครบอายุสี่วันแล้วครับ ไรแดง ขยายครบสี่วันแล้วนะครับ เราก็จะมาให้อาหารนะครับ ให้อาหารนะครับ นะเป็นอาหารที่ผมตวงมาแล้วนะครับอันนี้ก็คืออาหารสิบกรัมนะครับ เป็นอาหารสิบกรัมที่เราตวงใส่แก้วไว้นะครับแล้วก็เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลยคนได้เลยนะครับ วันที่สี่นะครับวันนี้วันที่สี่เราก็ให้อาหารไปแล้วครบแล้วนะครับ วันที่ห้าเราก็เก็บผลผลิตได้เลยอาหารที่เราให้ก็จะอยู่ได้ถึง อายุไรแดงวันที่ห้าที่หกนะครับ จนเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยนะครับ ครับก็มาดูไรแดงอายุสี่วันหลังจากที่เราให้อาหารไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากให้อาหารเสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นมาบนน้ำอย่างนี้นะครับ อายุสี่วันแตกตัวเยอะมากนะครับสามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ ขยายแค่สี่วันเท่านั้นนะครับ กับวิธีการให้อาหาร ละลายน้ำให้นะครับละลายน้ำให้ไรแดง กินเลยโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องทำน้ำเขียวนะครับไม่ต้องทำน้ำเขียวไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำตลอดอายุการเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงมาวันแรกก็จะน้ำก็ใสๆนะครับพอวันที่สี่น้ำก็จะขุ่นอย่างนี้นะครับ เขาจะเริ่มขุ่นตั้งแต่วันที่สามที่สี่นะครับ อาหารที่เราให้นะครับก็จะอยู่ได้ถึงวันที่ห้าที่หกนะครับเราจะเก็บเกี่ยว ผลผลิตไรแดงตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับไล่ไปได้เลยนะครับทยอยเก็บได้เลยนะครับ นะฮะแล้วแต่เราสะดวกนำไปใช้วันไหนนะครับวันที่สี่ที่ห้าที่หกก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงไรแดงที่ทำให้รอบเร็วขึ้นนะครับเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่วันอายุสี่วันแล้วนะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับก็จะประหยัดอาหารขึ้นนะครับประหยัดเวลาขึ้นนะครับ เนี่ยฮะไรแดงที่อายุสี่วันนะครับ ฮะสี่วัน ให้ดูเลยนะครับผมก็จะ จบคลิปนี้ อ่าวันนี้เลยนะครับก็จะรวบรวมอ่าคลิปตั้งแต่วันแรกให้ดูเลยนะครับ จริงๆอ่าถ้าถ่ายทำวันที่ห้าเขาก็จะ บูมได้เยอะกว่านี้นะครับ อ่า แต่เราผมก็จะจบคลิปแค่วันที่สี่นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับเพราะว่า ท้ายคลิปผมก็จะมีวิธีการผสมอาหารให้นะครับวิธีการผสมอาหารให้ดูกันนะครับจะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับนะฮะให้ดูแค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าไรแดงของเรา บูมเยอะแยะมากมายนะครับอายุ แค่สี่วันก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับไรแดงก็บูมเต็มพื้นที่เลยนะครับ นะ ครับกับวิธีการเลี้ยงไรแดงง่ายๆนะครับ แค่เติมน้ำให้อาหารใส่พันธุ์ไรแดงลงไปไรแดงก็จะบูมขยาย ให้เก็บแล้วครับให้เห็นดังในคลิปเลยนะครับวันที่สี่นะครับสี่วันก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ จะสี่วันห้าวันหกวันนำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำน้ำเขียวนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับผมก็จะรวบรวมมาไว้ ให้ ดูกันเลยนะครับดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับท้ายคลิปก็จะมีวิธีการผสมอาหารนะครับ วิธีการผสมอาหารเก็บไว้ใช้นะครับ วิธีการละลายอาหาร ลงในน้ำนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับ เก็บใส่ตู้เย็นนะครับช่องธรรมดาเก็บไว้ใช้ได้นานเลยนะครับหลายวันเลยนะครับเป็นเดือนเลยนะครับ โอเคครับ ครับวันนี้ ผมก็จะมาสาธิต วิธีการ ละลายอาหารนะครับใส่ขวดน้ำเก็บไว้ใช้นะครับ การละลายอาหาร เก็บไว้ใช้เพื่อจะ เพื่อจะง่ายในการใช้นะครับ ในขวดน้ำเราใส่น้ำลงไป หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนั่นเองนะครับขวดนี้จุ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ขวดนี้ลิตรครึ่งเราใส่ไปแค่ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ อาหารนะครับเราก็จะใส่ ใส่อาหารลงไปเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องปั่นนะครับ เราจะใส่ลงไปแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วก็ค่อยเขย่านะครับแค่นั้นเองนะครับ ฮะใส่อาหารลงไปได้เลยนะครับอาหารที่ใส่ก็คือหนึ่ง หนึ่งซองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เมื่อเราละลายอาหารแล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับช่องธรรมดา สามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะครับเวลานำมาใช้ก็แค่เขย่าเขย่า ฮะเขย่า เขย่าให้เข้ากันดีไม่ให้ตกตะกอนนะครับแล้วเราก็มาตวงใส่ช้อนนะครับซึ่งอัตราการใช้ผมก็จะ แนะนำไว้อีกทีนึงนะครับก็จะบอกอีกทีนึงว่า ใช้ยังไงนะครับ วันนี้มาสาธิตการละลายอาหารก่อนนะครับ น้ำ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรท่านจะ ใช้ อะไรตวงก็ได้ครับมีที่ตวงหรือมีตาชั่งก็ชั่งได้เลยนะครับ ครับใส่อาหารไปจนหมดซองนะครับซองหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับเราก็ใส่ไปจนหมด เวลานำมาใช้จะง่ายนะครับจะตวงง่ายนะครับ วิธีการนี้เราจะไม่ไม่ปั่นนะครับแค่ใส่ลงไป สักทิ้งไว้สักห้านาทีพอเขาเริ่มละลายแล้วก็มาเขย่าเขย่าเขย่า แรงๆเลยนะปิดฝาเขย่าแรงๆเลยครับให้เขาละลายแค่นั้นเองนะครับ ให้อาหารละลายแค่นั้นเองแล้วก็ เก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ใช้นะครับใช้ได้ เก็บได้เป็นเดือนนะครับ เพื่อสะดวก ในการนำมาใช้นะครับนำมาเลี้ยงไรแดงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับตั้งทิ้งไว้ ประมาณห้านาทีแล้วเราจะมาเขย่ากันนะครับมาเขย่าให้ละลายกันโอเคครับ ครับพอเราตั้งไว้ครบ สี่ห้านาทีนะครับเราก็มาเขย่าครับเขย่าให้อาหารละลาย เป็นเนื้อเดียวกับน้ำแค่นี้เองนะครับเขย่าจนกว่าเขาจะละลายนะครับ นะแค่นี้เองไม่ต้องปั่นนะครับจะง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปปั่นไป เลอะเครื่องต้องไปล้างเครื่องนะครับ เครื่องปั่นทำอาหาร ในครัวเดี๋ยวแม่บ้านเขาจะด่าเอานะครับเรา ใช้วิธีนี้ไม่ต้องปั่นเลยนะครับแค่ ใส่อาหารลงไปตั้งทิ้งไว้ สี่ห้า นาทีแล้วก็มาเขย่า ให้เข้ากันโอเคครับแค่นี้เองนะครับ